ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมานะครับคำนวณสูตรสิบหน่วยบนนะครับ ตรงๆนะฮะสมาชิกนะ เมื่อเมื่อกี้นี้นะครับ สองชุด นะครับ มันหลุดนะฮะสูตรหลักสิบอ่าหลักหน่วยเนี่ยหลักหน่วยตัวเดียวเนี่ยหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาปรับหลักหน่วยให้มันเป็นสองตัวเหมือนหลักสิบนะหลักสิบนี่เจ็ดกับแปดนะครับ ก็ยังยังยังเดินอยู่ มาที่ก็ไปขึ้นหลักร้อยกับหลัก ลงหลัก หลักหน่วยฮะ เฉพาะหลักหน่วยนะฮะ ตัวเดียวเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะมาปรับให้มันเป็นสองตัวเพื่อจะให้มัน มันเดินต่อนะครับผมก็จะไป นะครับเขียนในบินใหม่ให้ก็จะหมายความว่าหลักสิบสองตัวหลักหน่วยสองตัว นะครับ ของเก่านี้หลักสิบสองตัวแล้วก็หลักหน่วยแค่ตัวเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะมาปรับหลักหน่วยเอาอ่า ก็ไม่สับสนกันนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่าแต่มาปรับ ปรับสูตรนะฮะผมเขียนให้ในบินใหม่นะครับสมาชิกนะ <coughs> ก็ ดูให้มันจบนะสมาชิกนะก็เดี๋ยวผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสมาชิกนะ นะครับ ก็อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะครับจะ ชื่นชอบสูตรไหนนะครับก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะสมาชิกนะก็ <coughs> ก็ หลายคอมเมนต์นะครับก็ก็ไม่ใช่หลายนี่ฮะก็เป็นมีมีบางคอมเมนต์นะครับที่ก็ไม่เข้าใจนะฮะไม่รู้สูตรก็เยอะแยะไม่รู้จะจะเอาสูตรไหนนะก็ขอแนะนำแบบนี้นะสมาชิกนะก็ผมนะครับเปิดช่อง YouTube ผมก็ต้อง ลงสูตรหวยเยอะอยู่แล้วนะสมาชิกนะก็วันละวันอ่าคลิปหนึ่งอย่างคลิปอย่างคลิปนี้ก็มีแค่สูตรเดียวประมาณนี้อย่างคลิปเมื่อวานนี้ก็ คลิปเดียวก็จะมีทั้งหมดสองสูตรสามสูตรก็มีนะสมาชิกก็ให้สมาชิกพิจารณาเอานะใครที่ไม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 ่ ไม่ชอบสูตรวิธีคิดคำนวณนะฮะสมาชิกก็แนะนำนะครับ ให้ไปดูนะครับ ชุดที่ผมสรุปใกล้ๆก็ได้อันนั้นนะฮะสมาชิกนะก็ ก็ลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะใครที่ไม่ไม่ชอบนะครับ นะครับสมาชิกท่านไหนที่ไม่ชอบนะครับสมาชิกนะก็ก็มองผ่านๆไปได้เลยนะฮะสมาชิกนะไม่ไม่ว่ากันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางการคิดคำนวณของผมแบบนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังใจผมมานะครับผมได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ก็ ก็ผมก็ไม่อยากจะไปใส่ใจมากนะฮะสมาชิกนะเพราะว่า <coughs> ก็จะ มันต่างคนต่างคิดนะสมาชิกนะก็ช่วงนี้ผมก็จะจะจะไม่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 อะไรเขาเรียก นะครับ ไม่ไม่ใส่ใจมากนักนะครับกับกับ คอมเมนต์ที่บั่นทอนจิตใจนะครับเพราะยังไงผมก็คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่ไม่ได้คำนวณสูตรเพื่อที่จะ มาตามที่คำนวณนะครับเพราะสูตรแต่ละสูตรนะฮะมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะสมาชิกนะอ่ะก็ตามนี้เลยนะฮะสมาชิกนะผมปรับอย่างนี้นะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวเดี๋ยวชี้แจงกับ กับอ่าสูตรเก่าก่อนนะ อ่าบินเก่านะสูตรอ่าสองเนี่ยฮะ หลักสิบเนี่ยสองตัวเนี่ย นะไม่ปรับนะสมาชิกนะก็เอาสูตรเก่า แต่สูตรหลักหน่วยเนี่ยแค่ตัวเดียวเนี่ยผมปรับปรับก็หมายความว่าปรับเจ็ดเป็นแปด ห้าเป็นหกอย่างเช่นว่าเมื่อกี้ห้าตัวเดียวเนี่ยเพิ่มมาอีกเพิ่มแต้มอ่ะทางสมาชิกนะอันนี้แปดก็แปดก็เก้าอย่างเงี้ยศูนย์อ่าเก้าก็ศูนย์แบบเนี้ย ก็ มาเอาเนี่ยฮะแบบนี้เลยนะ นะฮะเห็นไหมฮะ งวดเมื่อกี้นี่เจ็ดแปดอันนี้ก็เจ็ดแปดอันนี้ห้าตัวเดียวผมจะมาปรับเป็นห้าหก ตามนี้นะฮะสมาชิกนะเข้าใจง่ายๆนะฮะไม่มีไม่มีหลอกลวงตัวเลขก็คือหมายความว่าผมปรับสูตรนั่นแหละฮะปรับจากสูตรเนี่ยนะครับสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับผมไม่มีหลอกลวงสมาชิกอยู่แล้วนะฮะ มีอะไรผม <coughs> คือ คือทำให้มันชัดเจนเอาง่ายๆสมาชิกนะให้ให้เข้าใจไปไปตรงกันนะสมาชิกนะให้เข้าใจตรงกัน ไม่ว่าตัวนี้วับวับแวมแวมอะไรประมาณนี้ไม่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 ใช่ไม่เอาฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมหลอกลวงอีกนะสมาชิกนะก็ เข้าใจตรงกันตามนี้อ่ะมาดูเลยนะสมาชิกนะแต่ผมผมย้อนให้ดูแค่ งวดที่ออกสามศูนย์แปดฮะเนี่ยสามศูนย์แปดเนี่ยนะสมาชิกนะ ฮะจริงๆแล้ว มันมาตั้งแต่หนึ่งห้าเก้าที่ผมลงให้ในบินเก่านะฮะก็ตามนี้นะสมาชิกนะอ่ะมาดู นะ อ่า ย้อนดูแค่งวดที่ออกสามจุดแปดสูตรหลักสิบได้เก้ากับศูนย์สูตรหลักหน่วยได้แปดกับเก้านะฮะ ก็จับคู่ชุดนะครับในแต่ละงวดก็จะได้ ปรับสูตรแล้วก็จะได้สี่คู่ชุดนะฮะงวดนี้เก้าแปดเก้าเก้าแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์เก้านะฮะผลออกสามศูนย์แปด นะครับก็เข้าที่ศูนย์แปดนะสมาชิกนะก็เข้าที่ศูนย์แปด นะครับ <coughs> อ่ะก็ถูกนะสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะไฮไลท์สีให้มันเป็นเหมือนเดิมนะฮะแบบนี้นะฮะสมาชิกนะ นะครับ อ่ะก็ศูนย์แปดตรงๆนะสมาชิกที่สิบหน่วยบนนะครับเน้นไปที่ตรงนะสมาชิกนะเน้นไปที่ตรง นะครับนี่ก็ นะครับเพราะ ยังไงนะครับถูกผิดยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วย นะครับสมาชิกนะ <coughs> เพราะผมไม่รู้จริงๆ นะครับว่ากองสลากจะออกเลขตัวไหนนะผมได้แค่คาดเดาไปตามสูตรนะครับ อ่ะงวดต่อมาสูตรหลักสิบได้แปดกับเก้าสูตรหลักหน่วยปรับเป็นสองตัวได้เจ็ดกับแปดนะครับก็ จับคู่ชุดได้แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดนะฮะงวดนี้ผลออกห้าเก้าเจ็ดนะครับผลออกห้าเก้าเจ็ดนะสมาชิกนะก็ อ่ะเก้าเจ็ด นะครับตรง สำหรับงวดนี้นะก็ออก ที่สิบหน่วยบน นะครับ ก็บางครั้งนะครับผมอาจจะพูด <coughs> นะครับพูดเขาเรียกพูดอะไร พูดเยอะ <laughs> ก็ก็ขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะบางครั้งนะผมอยากให้สมาชิกเข้าเข้าใจแบบเขาเรียกอะไรล่ะ เข้าใจเข้าใจ สูตรที่ผมคำนวณมาฝากสมาชิกนะครับผมก็เลยอาจจะเป็นคนพูดมากไปหน่อยนะสมาชิกนะก็ ก็ขอประทานอภัย นะครับ <coughs> อ่ะงวดต่อมานะฮะสูตรหลักสิบบนนะครับได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรหลักหน่วยบนได้ห้ากับ ได้ห้ากับหกนะฮะจับคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดนะฮะได้ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ นะครับได้ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับผลออกเก้าศูนย์ห้านะครับ <coughs> ก็ เข้าคู่ชุด ศูนย์ห้านะครับสมาชิกนะก็ เข้าคู่ชุดนี้นะสมาชิกนะก็หลักสิบมาที่เลขศูนย์หลักหน่วยมาที่เลขห้า นะครับก็ <coughs> นะครับถ้า ถ้าผมเงียบเสียงไปเดี๋ยวสมาชิกจะเดี๋ยวหาว่าผมสายหลุด <laughs> ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็คุยคนเดียวอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยพูด พูดติดติดติดกันหน่อยนะครับ <coughs> test test อะไรประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะ test ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ งวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับสูตรหลักสิบนี้สองตัวนี้ไม่ไม่ปรับนะสมาชิกนะก็ที่ได้เกิดกันไปแล้วนะฮะ นะครับได้เจ็ดกับแปดสูตรหลักหน่วยเนี่ย อ่ะเอาใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนี่แหละที่ผมบอกสมาชิกบางท่านอาจจะรำคาญนะครับก็อยากให้เข้าใจนะ สูตรหลักหน่วยบนเนี่ยมันได้เลขเอ่อเลขตัวเดียวนะครับในในงวดที่ผ่านมาผมมาปรับให้เป็นสองตัวนะครับ ห้า แล้วก็เป็นหกนะครับเดี๋ยวดูวิธีทำนะฮะช่วงท้าย ก็งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดกับแปดปรับหลักหน่วยได้ห้ากับหกนะครับผลออกนะครับ แปด อ่าจับคู่ชุดได้เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็แปดห้าแปดหกนะผลออกแปดหกเจ็ดนะครับ สำหรับงวดนี้นะสมาชิกนะหลักสิบ เลขเจ็ดนี้หลุดลงไปหลักหน่วย บน หลักหน่วยบนก็คือเลขหก กระโดดขึ้นไปหลักสิบนะ ก็คือหมายความว่าออกตัวกลับนะครับตัวกลับที่ เจ็ดหกออกตัวนี้ ชุดนี้นะสมาชิกนะก็เป็นตัวกลับนะฮะงวดนี้นะครับแต่ผมเน้นไปที่ตรงนะครับ นะครับก็ ถูกผิดนะครับก็ตามนี้เลย ปรับสูตรนะครับ ออกตัวกลับนะครับก็ถ้าเป็นอีก ตัวหนึ่งก็เป็นตัวตัวก็แปดหกนะฮะแปดหกร้อยสิบชุดนี้ไม่เอานะครับเอาแค่ สิบหน่วยออกตัวกลับอันนี้เป็นอุ๊ โทษทีฮะสมาชิกโดน กล้อง เป็นสูตรปรับนะฮะ ครับไม่มีไม่ไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกไม่ได้มีหลอกลวงนะเป็นสูตรปรับปรับสองตัวเป็น ก็ตามที่ผมอธิบายมานะครับก็เข้าตัวกลับนะฮะวันนี้ หกเจ็ดนะครับ ออกตัวกลับที่สิบหน่วยบนนะครับงวดนี้ เดินที่สิบหน่วยบนมา ตรงๆงวดที่ผ่านมาออกตัวกลับ นะครับ ถ้าพูดง่ายๆถ้าถ้าใครไม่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 คิดมากก็ถือว่ายังออกตัวกลับนะครับถ้าใครคิด คิดว่าสูตรมันหลุดมันก็คือหลุดหลุดหมายความว่าหลุดที่สิบหน่วยบนตรงๆหลุดไปออกตัวกลับนะฮะสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะฮะสมาชิกนะก็ เข้าใจตรงกันอ่ะสูตรเป็นหนึ่ง สอง สามงวดนี้ออกตัวกลับนะครับ วันนี้ออกตัวกลับนะสมาชิกนะ <coughs> ไม่ว่ากันนะครับถูกผิดยังไงออกตัวกลับยังไงก็ต้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะฮะเอามาดู วันนี้วิธีทำนะสมาชิกนี่วิธีทำ นะครับ อ่ะหลักสิบบนนะครับ วิธีทำนะสมาชิกนะ นำหลักสิบบนมาบวกหลักหน่วยหลักสิบบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี่หนึ่งครั้งเออเลขสาม หลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกหนึ่งคงที่ นะครับสมาชิกนะอ่ะลองบวกกันดูหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตำแหน่ง นะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาบวกเลขหนึ่งคงที่นะครับงวดนี้จะลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะฮะหนึ่งบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็จะได้เลขสองนะงวดนี้หลักสิบบนได้หนึ่งกับสอง นะครับอ่ะหลักหน่วยล่างไปหลักหน่วยบนนะครับ วิธีทำนะนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักพันอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับ บวกกันหนึ่งสองสาม บวกกัน หนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าตำแหน่งนะครับได้เท่าไหร่มาบวกเลขเจ็ดคงที่นะครับงวดนี้ก็จะลงท้ายด้วยเลขเก้า เก้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็จะได้เลขศูนย์นะครับงวดที่แล้วถ้าเอาตามงวดที่แล้วนะครับ นะครับหลักหน่วยนี้จะตัวเดียวก็คือ ถ้าเอาตามงวดที่แล้วก็คือได้เลขเก้าตัวเดียวเลขศูนย์ไม่เกี่ยว นะครับ แต่ผมมาปรับเพิ่มที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับเพื่อให้สูตรมันมันยังเดินต่อนะครับเก้าก็บวกเพิ่มมาหนึ่งแต้มก็ได้เลขศูนย์นะครับก็หมายความว่าสิบบนสองตัวหน่วยบนสองตัวนะครับก็จับคู่ชุดก็ได้สี่คู่ชุดอาสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ ครับสูตรปรับ นะครับ <coughs> ดู <coughs> ดูเพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะสูตร นะครับ สูตรมันมันเยอะสูตรในช่องนะในช่องผมเนี่ยมันผมลงให้เยอะอยู่แล้วนะสมาชิกนะถ้าใครไม่ชอบสูตรเยอะๆก็มองมองผ่านไปได้นะฮะสมาชิกนะก็ ก็ ก็อย่ามาเม้นบั่นทอนกำลังใจกันเลยนะฮะสมาชิกนะเพราะว่ายังไงผมเปิดช่อง YouTube ผมก็ต้องลงสูตรเยอะให้สมาชิกได้รับชมกันอยู่แล้วนะสมาชิกนะถ้าสมาชิกท่านไหนนะครับที่ไม่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณของผมตะแบบนี้นะครับก็มองๆผ่านไปนะสมาชิกนะ ก็อ่ะแคปสูตรไว้ เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะอ่ะมาต่อมา ดูงวด ที่จะถึงนี้นะครับ <coughs> อ่ะหลักสิบนะครับ หลักสิบบนนะครับหนึ่งกับสองนะครับสมาชิกนะหนึ่ง นะครับหนึ่งกับสอง หลักหน่วยบนปรับจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวก็ได้เลขเก้านะครับกับเลขศูนย์นะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะ <coughs> ไม่มีอะไรซับซ้อนวิธีคิดวิธีทำบอกสมาชิกอย่างชัดเจนนะครับสมาชิกนะ <coughs> ตามนี้นะสมาชิกนะ ขีด มีไม้บรรทัดก็ไม่ไม่ไม่เขียน <laughs> นิสัยมักง่าย <laughs> อ่ะ จับคู่นะสมาชิกนะจับคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับ งวดที่จะถึงนี้ก็จะได้ หนึ่งเก้า นะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์นะสมาชิก ก็สองเก้า นะครับแล้วก็สองศูนย์ นะครับวันนี้ก็จะได้สี่คู่ชุดนี้เป็นสูตรปรับ ต่อยอดจากงวดที่แล้วสิบหน่วยบนเน้นไปที่ตรงๆนะครับสมาชิกนะ ลงให้งวดนี้ปรับสูตร ปรับสูตร ลงให้เป็นงวด แรกนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งทับ สี่ ทับ หกห้า สูตรก็ต่อยอดมาจากงวดที่แล้วนะครับ อ่ะสมาชิกก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะก็ถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ วันนี้สี่คู่ชุดนี้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็สองเก้าสองศูนย์นะฮะสมาชิก นะครับชอบไหมนะครับถ้าไม่ชอบ คิดคำนวณตามสูตรได้แบบนี้ถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะสมาชิกนะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไป ต่อล่างอีกจักสูตรสองสูตรนะครับพรุ่งนี้นะครับก็หลักหน่วยล่าง แล้วก็ เด่นล่างตัวเดียวนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวลงให้สมาชิกได้รับชมกันพรุ่งนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ